เบนก็เดินนำหน้าอยู่ไปเรามาถึงแล้วนะคะ เราก็ไปเช็คอินเลย เดี๋ยวขออนุญาตเช็คอินก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้เขาไม่มีพนักงานแล้วนะคะ เขาให้เรามาแบบนี้ทุกคน ชอบไป KLM นะคะ แล้วก็ได้แบบนี้มา นี่ให้ทำเองนะคะ พอเราทำเสร็จนะ ก็มาตรงนี้นะคะ พอเราปริ้นในเครื่องเสร็จนะ มันก็จะมาตัวนี้ให้นะคะ นี่เราก็แปะเอาเอง พอแปะตรงนี้เสร็จนะคะ เราก็จะมาเครื่องแบบนี้นะคะ ถ้ามันขึ้นรูปกระเป๋าแบบนี้ไม่ต้องไปต่อแถวนะคะ มันใช้ไม่ได้ เครื่องใช้ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นสีฟ้าแบบนั้นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวช่อจะให้ดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเหมือนเขาพยายามลดพนักงานนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะไปะคิวเราแล้ว
กินแล้ว
เราได้20 กิโล
อืม
Ja, de säger scan här väska lång. The första. Den är min eller din? Du har 22 kilo. แล้วก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ให้เราถือติดตัวไว้นะคะ ทุกคน เสร็จ กระเป๋าไปไหนแล้ว Min väska กระเป๋าไปนู่นแล้ว ไปแล้ว อ้าว ไปแล้ว มอร์แกนไม่สบาย <laughs> ไปค่ะ อันนี้เราเอาขึ้นเครื่องนะคะทุกคน อุ้ยไปเปื้อนน้ำหอมมา ไป เสร็จแล้วค่ะ พอเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะมีทาง ผู้โดยสารขาออกนอกประเทศนะคะ ทุกคนก็จะเป็นบันไดตรงนี้ที่เราจะขึ้นไปเนาะส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ภายในประเทศนะคะ เราก็จะต้องไปทางนี้นะคะ ทุกคนคือหลังจากบันไดนี้ขึ้นไปแล้วไม่สามารถถ่ายวิดีโอหรือทำอะไรได้นะคะ นอกจาก สแกนอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถึงจะสามารถทำคลิปได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวช่อพาไปดูข้างในนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นอยาก เขาเรียกอะไรนะ คงจะช่วยได้หลายๆคนที่ไม่รู้จักกัน คงช่วยได้หลายๆคนที่ยังไม่เคยมาเช็คอินด้วยตัวเองนะคะ เมื่อกี้ก็ช่วยไปพี่คนนึงนะคะ แกบอกว่าแกทำไม่เป็น ช่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวช่อช่วย ก็ช่วยไปพี่คนนึงนะคะ ช่อเลยบอกว่าทำคลิปไว้นะพี่ เผื่อครั้งหน้าเพื่อนถามหรือว่าเรามาทำเองอ่ะ เราจะได้รู้ว่าการเช็คอินนะแบบไหนนะคะ ช่อจะเป็นคนแบบนี้ค่ะทุกคน ถ้าไม่รู้ก็คือทำคลิปแล้วก็เก็บไว้ดู โอกาสหน้า เพราะว่าชอบเป็นคนปลาบูทองค่ะ ไม่สามารถจำได้ อันนี้ก็คือรอแฟนนะคะ พอรอแฟนเสร็จก็ขึ้นไปเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันที่สวีเดนค่ะ